กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ และวันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่เราจะได้เล่น Freshwoman ตอนใหม่สักทีนะครับคาวบอยกลับมาพร้อมกับ Freshwoman ซีซั่นที่สอง episode ที่หนึ่งนะครับ และความที่มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปนะครับ ไปทางที่ดีขึ้นนะ อย่างแรกเลยคือเกมมีภาษาไทยแปลดีขึ้นจากซีซั่นที่แล้วพอสมควรนะครับในสายตาผมนะ แต่มันก็ยังมีช่วงหนึ่งที่ว่ามันแปลแบบ Google มากไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องพยายามมองข้ามไปนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆครับ เกมนี้เขามีเสียงพากย์แล้วนะครับ มีตั้งแต่ผู้ชายยันผู้หญิงเลยนะฮะ คือพากย์แม่งทุกตัวเลย รับรองเลยนะครับว่าเราเนี่ยอิ่มเอมกับเนื้อเรื่องได้มากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีภาพที่ดีขึ้นมากๆนะครับ คือเกมเขารองรับ โฟร์ เค แล้วนะ ณ ปัจจุบัน ถึงแม้ว่าผมยังใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หรือ Full เอช ดี อยู่เนี่ย แต่ผมก็สัมผัสได้นะครับว่าภาพมันสวยขึ้นจริงๆนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปเล่นกันเลยนะครับผม
Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
ตรงนี้ก็จะเป็นการ recap นะครับว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรไว้บ้างนะครับ ไม่สำคัญครับกดข้ามๆไปได้เลย ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเล่นไปด้วยพากย์ไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันเห่อไง แต่พอคิดดูแล้วมันไม่ work ว่ะ มันมีหลายช่วงมากๆนะครับที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างยืดเยื้อนะฮะตัวละครของเราเนี่ยมันก็คุยกันยาวมาก ไม่งั้นผมเนี่ยต้องพากย์คอแตกแน่นอน มองแล้วยังไงก็ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะยึดตามหลักของผมนะครับ อย่างแรกที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าของเรานะครับ นั่นก็คือหน้าตาของ interface ในเกมที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คือมันออกมาดูสะอาดหูสะอาดตามากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกโคตรจะชอบเลยนะ ถ้าเราไม่เอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะไม่โผล่ขึ้นมานะครับไอ้พวกตัวเมนูต่างๆนานาที่มันรกหูรกตาที่เราเห็นกันจนชินในเกมของเรนปี้นั่นแหละ พอมันทำอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกอินกับภาพอยู่ตรงหน้าของเรามากยิ่งขึ้น ผมชอบมากๆเลยนะตรงเนี้ยตัวอย่างที่สองครับก็ตามที่เราคุยกันตั้งแต่ข้างต้นนะครับก็คือเรื่องงานพากย์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ยินเสียงของพ่อของเรานะครับ
Why isn't Sam here yet?
ผมว่าเสียงแกหล่อที่สุดในเกมแล้วมั้ง
What a strange place to do business.
ส่วนนี้ก็จะเป็นเสียงของไอแซมนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ คือทำออกมาได้เจ้าเล่ห์น่าโดนต่อยใช้ได้เลยทีเดียว ซึ่งผมจะทำการสรุปเนื้อเรื่องให้เลยแล้วกันนะครับ จะได้กระชับกระชับเข้าไว้นะครับ เอาเป็นว่าไอแซมนัดพ่อของเรามาทำธุรกิจด้วยกัน ซึ่งมันก็โน้มน้าวให้พ่อของเรายอมเซ็นไอ้พวกเอกสารที่มันมีลับลมคมในนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วพ่อของเราก็ใจอ่อน ด้วยความที่คิดว่ามันเป็นเพื่อนนะครับ เลยเลือกที่จะยอมเชื่อมันแล้วเซ็นลงทุนกับบริษัทของมันอะไรทำนองเนี้ย ท้ายที่สุดแล้วก็เกิดความชิบหายอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับ
Are you sure this is Legal?
ซึ่งในระหว่างที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ ตัวเอกของเราเนี่ยก็เกิดอยากจะเล่นโซนนะฮะ ก็เผลอร่วงลงมาจากเครื่องเล่นนะครับทำให้พ่อของเราเนี่ยก็ตกใจแล้วรีบวิ่งมาดูอาการของเรานะครับเราเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นอะไรครับพ่อ แต่พ่อบอกว่าเป็นสิลูกผู้ชายอย่างเราอะนะ ถ้าหากว่าล้มลงแล้ว ต้องรู้จักยืนหยัดขึ้นมาให้ได้อีกครั้ง
Learning to stand back up is more important than the falling down bit.
อ่ะทีนี้ก็จบการย้อนความนะครับด้วยคำสอนดีๆของพ่อนะครับ ซึ่งก็มาเริ่มซีซั่นที่สอง episode ที่หนึ่งชื่อตอนว่าการกลับมานะครับ
What are you doing, Fred? It wasn't supposed to go like this. Jesus.
แล้วดูสภาพพ่อปัจจุบันนะครับดูดีกว่าตอนเป็นมหาเศรษฐีอีกนะมาครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยนะครับพ่อของเราเนี่ยก็พาเรามานั่งหน้ารถนะครับพอถึงเวลาแล้วเนี่ยพ่อของเราก็ปลุกเรานะเพื่อที่จะมาคุยกันเรื่องจริงจังนะครับพ่อก็ถามเราว่าพ่อเนี่ยเชื่อใจเราได้ไหมคือแบบว่าพ่อกลัวว่าเราจะแบบโหวกเหวกโวยวายเสียงดังไปฟ้องตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะพระเอกก็มีการงอแงเล็กน้อยนะครับที่ว่าพ่อทำให้เขานั้นสลบสลายไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่แล้วก็ยอมที่จะทำตามคำขอของพ่อนะครับ
Let's go.
พอเราขับมาถึงบ้านของพ่อนะครับพ่อก็ขอให้เราเนี่ยไปช่วยเอาไอ้แซมลงมาจากรถนะครับซึ่งเราเนี่ยก็งุดงิดนะฮะแสดงความงุดงิดที่ไม่จบไม่สิ้นนะครับก็มีการโวยวายว่าเฮ้ยหายกันไปตั้งสิบห้าปีนี่คืออย่างแรกที่จะคุยกับผมเหรอผมอยากเจอพ่อนะตามหาพ่อมานานก็โวยวายงอแงนะฮะพ่อก็บอกว่าโอ้ยขอโทษมากที่ผ่านมาที่หายไปก็ไม่ได้อยากจะหายไปหรอกนะแต่พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ให้อภัยนะครับก็ยังคงงอแงนะพ่อก็เลยบอกว่าช่วยพ่อหน่อยเอาไอ้เนี่ยเข้าไปในบ้านพอพ่อมั่นใจว่ามันจะไม่สามารถหนีไปไหนได้พ่อจะเล่าทุกอย่างให้เราฟังนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วตัวเอกของเราเนี่ยก็เลิกทำตัวงอแงนะฮะแล้วก็ทำตามคำขอของพ่อทั้งคู่ก็พากันเอาไอ้แซมเนี่ยไปมัดไว้ในห้องใต้ดินนะครับพอมัดแล้วมั่นใจว่าเออมันไม่น่าจะหนีไปไหนได้นะครับพ่อก็พาเราขึ้นมาคุยด้านบนเนาะ
Help me with Sam.
ทีนี้พ่อก็เปิดใจคุยกับเราพ่อเล่าให้ฟังถึงเหตุผลที่ทำไมเขาถึงหนีหายไปนะครับก็อย่างที่เรารู้กันส่วนหลักๆก็เป็นเพราะเรื่องหนี้นี่แหละพ่อหนีมาเพราะไม่อยากให้เรากับแม่นะครับโดนร่างแหไปด้วยและเมื่อพ่อรู้ว่าเราประสบอุบัติเหตุพ่อก็ร้อนใจอย่างมากนะครับเลยอยากจะกลับมาหาเราให้ได้เลยตัดสินใจจะไปทวงหนี้กับคนคนหนึ่งที่เม็กซิโกนะครับแต่ว่าก็ดันโดนพวกมันจัดฉากจับพ่อยัดตารางซะอย่างนั้นอันที่จริงพ่อเพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่นานนะครับก็เลยคิดว่าทางออกสุดท้ายคงเป็นไอ้แซมนี่แหละพ่อเลยตัดสินใจจะไปเจอกับมันแต่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปลักพาตัวหรอกนะแต่พอไปถึงที่งานเลี้ยงเต้นรำนะครับก็ดันเห็นว่ามันโดนจับมัดไว้อย่างหมดสติด้วยนะราวกับว่าถูกห่อของขวัญเตรียมไว้พ่อเป็นอย่างดีพระเอกก็เลยถามนะครับว่าถ้าหากเราจับไอ้แซมเซ็นสัญญาเนี่ยเรื่องก็จะจบใช่ไหมพ่อก็ยืนยันตามนั้นนะครับและได้ขอโทษเราอย่างจริงใจ คือมองตาก็รู้แล้วนะครับว่าพ่อเนี่ยเสียใจจริงๆนะครับพอตอบข้อแรกให้อภัยแกได้เลยนะทั้งคู่ก็กลับมาเข้าใจกันอีกครั้งแต่จู่ๆต่อมความดีของพระเอกก็ทำงานขึ้นมาซะอย่างนั้นมันนึกเป็นห่วงไอ้แซมขึ้นมาใช่ครับไอ้แซมไอ้เชี่ยแซมคนเดิมคนที่ทำให้ครอบครัวมันตกอับนั่นแหละนี่ยังไม่นับรวมที่มันเคยซัดบ้องเราด้วยนะจู่ๆก็เป็นห่วงเสียจนต้องวิ่งหน้าตั้งลงห้องใต้ดินนะครับเพื่อที่จะได้ไปเช็คอาการไอ้แซมพอได้เช็คปุ๊บตัวเอกของเรานี่ก็กลัวว่าไอ้แซมมันจะตายนะพ่อของเราก็บอกว่ามันไม่ตายหรอกไอ้แซมเนี่ยมันเจ้าเล่ห์จะตายมันอาจจะแกล้งตายก็ได้นะไอ้เชี่ยนี่ก็ดื้อไงไม่ฟังงอแงไม่จบขึ้นเสียงกับพ่อเล่นใหญ่พ่อได้ยินก็ไม่พอใจนะครับที่พระเอกของเรามันทำตัวแบบนี้เลยพูดไป ว่าโจ๊กซ่ามาเฟียโหดลูกช่วยทำตามที่พ่อบอกก่อนจะได้ไหมพ่อเป็นพ่อของลูกนะได้ยินงี้ปุ๊บต่อมความเป็นเด็กมีปัญหาเนี่ยมันทำงานปั๊บโวยวายลั่นเล่นใหญ่เล่นบทเด็กมีปัญหา
Could you please just do as I say? I'm your father. I already explained what happened.
สุดฤทธิ์นะครับทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยยังกอดกับพ่อยังพูดดีอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเข้าใจพ่อรักพ่อนะว่ากันไปตรงนี้ตอบข้อสองเลยครับคือยอมฟังที่พ่อพูดหน่อยเถอะนะเลือกข้อสองเลยนะครับไอเชี่ยแซมก็อาศัยจังหวะที่สองพ่อลูกมีปากเสียงกันงัดหลุดออกจากพันธนาการแล้วดูขนาดตัวไอ้แซมสิครับโอ้โหใหญ่ชิบหายไอ้แซมมันก็พุ่งเข้าไปตอกหน้าพระเอกหนึ่งหมัดนะครับหมัดเดียวก็เพียงพอต่อการส่งเราไปอิเซไกได้นะ
You're both insane! Get back here, Sam!
You're very much alive.
พอเราตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็ได้พบกับพยาบาลสาวสุดสวยชนิดที่ทำให้พระเอกไม่สนสี่สนแปดอะไรแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นึกคิดแต่จะตอกพยาบาลสาวอย่างเดียวแต่พยาบาลสาวเขาก็พยายามไม่อยากจะสุงสิงกับเรานะครับแม้ว่าไอ้พระเอกเราเนี่ยพยายามจะชวนคุยแค่ไหนเธอก็ไม่เอาด้วยนะไม่นานพ่อก็เข้ามาบอกกับเราว่า
Excellent.
เดี๋ยว เขาจะต้อง
Caroline, could you stay with him
เข้าเมืองไปซื้อของฝากให้พยาบาลเนี่ยช่วย
a little longer?
Sure.
ดูแลเราในระหว่างนั้นด้วยในใจพระเอกแม่งก็คิดนะว่าแหมสนิทกันจังนะคือมึงเมื่อกี้มึงยังด่ามาจิตตกร้องไห้เล่นใหญ่อยู่เลยแต่ตอนนี้แม่งทำทรงไม่พอใจที่พ่อสนิทกับสาวละแล้วทรงนี้กูว่าไม่ใช่เพราะกลัวพ่อนอกใจแม่ด้วยทรงนี้กูว่ากลัวพ่อแย่งสาวไปตอกซิมากกว่านะกูว่าพยาบาลสาวก็รับปากเนาะด้วยความดีใจพ่อก็เอ่ยชื่อจริงของเธอขึ้นมานะเราถึงได้รู้ว่าเธอชื่อว่าแคโรลินนะครับพอพ่อไปปุ๊บไอเด็กจิตใจบริสุทธิ์คนนั้นก็หายไปเสียแล้วเหลือเพียงแต่ปีศาจร้ายผู้กระหายอาหารซีฟู้ดไอ้พระเอกเราแม่งเล่นทุกมุกตั้งใจจะตอกพยาบาลอย่างเดียวไม่สนว่าความปลอดภัยของไอ้แซมจะเป็นยังไงละคือไม่สนละนะตัดมาตรงนี้นะครับให้เราตอบอ่อยเธอได้เลยนะครับเพื่อปลดฉากเสียวอะเนาะโอ้โหต้องขอบอกเลยนะครับว่าฉากเสียวดีมากๆชนิดที่แซงทุกเกมที่ผมเคยเล่นมาเลยก็ว่าได้คือทุกคนต้องไปหาเสพอะคืองานภาพมันดีจะจัดมันชัดมันทุกอนูจริงๆอะใครที่ไม่พร้อมเล่นนะครับแต่อยากเสพฉากเสียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน Discord เช่นเคยนะครับไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันก็อ่อยน้องเขาเต็มที่นะครับจนท้ายที่สุดแล้วก็ได้ตอกสาวในเครื่องแบบสมใจอยากมันจนได้นะครับซึ่งผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนตัวผมมองว่าทุกอย่างมันดีไปหมดนะอาจจะติดอยู่ตรงที่ว่าเขียนบทพระเอกของเรานั้นน่าหีกันไปหน่อยนะพูดตรงๆเลยพูดกันแบบ กันเองอย่างนี้เลยนะครับจู่ๆมันก็ทำตัวไร้สาระไม่โตเป็นเด็กปัญญาอ่อนแล้วก็แปลงร่างเป็นคนติดหีซะอย่างนั้นอ่ะเออผมก็แอบผิดหวังอยู่นิดๆนะฮะกับบทของตัวเอกของเรานะทั้งที่ผ่านมามันไม่มีวี่แววที่เป็นคนจังไรอย่างนี้เลยนะครับคือใช่มันก็ตอกสาวมันก็แอบดูสาวเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่มันมันเกินมันเกินไปหน่อยนิดนึงนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะฝากกดไลค์กดซับให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นให้มันหนำใจก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบทำคลิปหน้าต่อกันเลยนะครับ